ก่อนอื่นเราสวัสดีก่อนนะคะ
คำถาม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ ก็คืนนี้อีกเป็นอีกค่ำคืนหนึ่ง
ครับใช่แล้ว
แล้วก็อาจจะเป็นค่ำคืนที่สุดท้ายของปีนี้
ใช่ครับ
ของปีนี้เพราะว่าปีหน้าเราอาจจะได้เจอกันอีก
เอ่อประทานโทษครับคืนนี้เดือนธันวาวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับ
อ๋อโอ้พูดผิดค่ะ ก็คือ
ขอโทษนะครับเทป error ไปนิด
กลับมากลับมากลับมาอ๋อเมื่อกี้ไปขออยู่เลย
ครับขออนุญาตไขลานนิดนึงครับ โอเค
โอเคนะคะ ก็ เราก็ได้รู้จักทั้งผู้เข้าประกวด เริ่มต้นแล้วใช่ไหมคะว่าสี่สี่ชุดและสี่แขวงเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็
ใช่ครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลย
สวยหรู
อลังการ
อลังการงานสร้าง
ครับ
แล้วทุกคนก็คาดหวังและรอคอยตลอดสี่สัปดาห์ใช่ไหมคะพี่เอ๋
สี่สัปดาห์กับ
กับการประกวด
ใช่แล้วนะครับ
ในการประกวดเนี่ยเราจึง
ก็ เห็นเห็นถึงความทุ่มเท
ใช่ค่ะ
การใส่ ฟีลลิ่งต่างๆของนักแสดง
create ชุดได้สวยงามเลิศหรูอลังการ
รู้สึกมีแมวมองหมาเมินด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ยังดีนะคะที่แมวมอง
ครับ
แมวไม่เมินด้วย
ปาปาลัสซี่นี่
รวมรวมรวมๆไปอ่ะ
กัน
ไม่ได้สั่ง
คาดว่าจะมาทาบทามหลังจากประกวดนี้
โอเคค่ะ งั้นเราไม่รอช้าเลยนะคะพี่เก๋คะก็ขณะนี้ก็ในเวลา
โอเคครับไม่รอช้า
อืม บ่ายสามโมงนะคะ
บ่ายสามโมงสิบนาที
บ่ายสามโมงสิบนาที
บ่ายสามโมงสิบนาทีครับตอนนี้
โอ้ยเอ๊ะปกติเขาประกาศตอน
เร็วๆจะได้รีบกินข้าวเย็น
เย็นๆไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่รีบกินข้าวเย็นนะคะ
อยากกินข้าวเย็นแล้ว
เดี๋ยวรออีกเรื่องแป๊บหนึ่งโรงเรียนยังไม่เลิกครับ สามโมงครึ่ง
อ๋อตอนนี้รถลูกชิ้นปิ้งมาขายหน้าโรงเรียนแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ไปกินแน่นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวก็วันนี้ก็จะมีการประกวดเอ้ยไม่ประกวดแล้วดิเพราะว่าประกวดแล้ว
ไม่ประกวดแล้วครับประกาศ
การประกาศ
ไม่เอาเลย
ฟรีเอ
แขวงไหนคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยเสียงเฮกัน่
นี แขวง
อย่าเพิ่งเบียดกันอย่าเพิ่งเบียดกันเดี๋ยวเสื้อขาดเดี๋ยวเสื้อขาด
แขวงไหนคะ แขวง แขวงไหนคะ
แขวงเอนะครับเสียงสะท้อนของแขวงเอครับ
แขวงเอนะคะ
จะตรงใจหรือเปล่านะครับเอาละครับเจ้า
จะตรงใจไหมคะอ่ะขอเจ้าหน่อย โอเคค่ะ
เอาละครับสาวงามเราเชิญ
ค่ำคืนนี้
สะท้อนฝั่งเพชรมาแล้วนะครับ
รางวัลมาแล้วนะคะ
สะท้อนฝั่งเพชร
ตาปรือตาปรือ
อะไรนะคะ
ไปแลกกันนั่นมาไปแลกโจรสลัด
ไปทะเลไปทะเล โจรสลัดนะคะ
โจรโจรครับ
หรือว่าแจ็คกับโรสนั่นเองนะคะแจ็คกับโรสนั่นเอง
เอามาชักภาพเลยครับ
นะพี่วัน
สาวกลับแป้งลองกองมาด้วยนะ อ่าเราชักชักภาพชักภาพเป็นเป็นเกียรติ
อ่าเชิญภาพนิดนึงนะคะ
ชักภาพเป็นเกียรตินิดนึงครับ
โอเคค่ะแล้วตบมือให้เขาด้วยกันนะคะ
เออเดี๋ยว
ก็คือแจ็คกับโรสใช่ไหมคะ
เออช่องช่องเจ็ดช่องเจ็ดเดี๋ยวก่อนนะครับช่องเจ็ดเดี๋ยวให้ช่องสามดีก่อน
โอเคนะคะรางวัลต่อไปเลยค่ะรางวัลที่สามนะคะ
รางวัลที่สามนะครับ
อืมอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากๆมาในสไตล์เฮฮานะคะมาในสไตล์แบบว่าเดินทะเลแล้วไม่มีใครกลัวเดินทะเลแล้วไม่มีใครตกใจเพราะว่าเขามาในตรงคอนเซ็ปต์เหมือน
อ๋อ นักร้อง
เดิน
กันนะคะ
อันนี้อันนี้สร้างเสียงเฮฮาได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
เฮฮาได้เยอะ
เดินผ่านปุ๊บหมาเห่ากราวเลยนะครับ
โอ้ไม่ถึงขั้นนั้นแต่เป็นแบบว่าประเภทที่แบบมาทะเลแล้วทุกคนแบบอู้นี่ใช่เลยสโลแกนของเราเลยนะคะคือแขวงไหนคะคิดว่าแขวงไหน
ใช่ แขวงไหนครับแขวงไหนครับ
แขวงไหนคะ
เหลือเหลืออีกสิบกว่าแขวงนะครับแขวงไหนดี เอาละครับเอาซาวครับซาวซาว
แขวง เจ้าค่ะเจ้า
ซาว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 
ไม่เป็นง้อมันลูก
เอาละครับ
โอเคนะคะได้แก่ได้แก่ แก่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 
ได้แก่ครับ แขวงซี
อ้าวตรงนี้เราได้กันถามไม่โดนใจสโลแกนนี้น่ารักมากๆโดนใจที่สุด
สนใจมากเลยนะครับ
คณะกรรมการเห็นแล้วอุ้ยชอบเราก็แต่งตัวได้แบบโอ้ถ้าเกิดมาเดินทะเลนี่ หมา เห่าเลยค่ะเห่าเลยค่ะ
ตกลงชมหรือ
เขากลาวเลยครับ
ชม
กราวเลยค่ะ
ชมหรือว่า
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาเพิ่งลงจากเรือ
นะครับ
เขาเป็นเอ่อ
เขาเขาเอ่อทีมนี้นี่ตอบตอบตอบปัญหาได้ถูกใจ
ถูกใจมากทำท่าโดนใจสโลแกนท่าโดนใจมากนะ
หลังจากที่ไปผ่าตัดเอาไอ้ตูบออกจากช่องปากแล้วตอบคำถามได้ตรงประเด็นเลยใช่ไหมครับ
ตรงประเด็นเลยค่ะงั้นเราไม่รอช้านะคะ
อ๋อ ครับผม
ค่ำคืนนี้ใครติดก็คือแขวงที่เป็นขวัญใจชาวค่ายหรือว่าขวัญใจสื่อมวลชนตอบคำถามที่โดนใจคือแขวงอะไรนะคะแขวง
แขวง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 เอครับเย้ แขวงเอนะครับขอ ส่งตัวแทนมารับ รางวัลด้วยนะครับ
อ่าสาวสวยและหนุ่มหล่อของเรานะเป็นโจรสลัดได้น่ารักมากๆเลยนะคะ
ขอเชิญสาวสวยเชิญรางวัลครับรางวัลรางวัล
ผมว่าชนะเพราะเป็นปีนนั่นแหละ
มีเงาะโรงเรียนด้วยนะคะได้แล้ว
ถ่ายรูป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 
สดชื่นมากเลยค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวสิครับ โอเค โอเคมาเดี๋ยวสิ โอเคครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอท่านิดนึง เอา
เอา เออโทษครับ
อยากให้อยาก
ดีอ่าหัวใจใสๆใจไป
น่ารักมากเลยนะคะอ่าก็
ครับ
เอาไปรับ
เมื่อกี้มีกระซิบข้างหลังครับ
เดี๋ยวจะไปตลาดละเดี๋ยวจะไปตลาดละ
อ๋อจะไปตลาดแล้วอ๋อทำมาหากินนะ
ไม่อ่า ไม่ตลาดจะวายแล้วไม่ใช่เหรอครับ
โอเคค่ะงั้นก็
หวยออกในเวลาบ่าย
เราก็ขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนให้ความร่วมมือในงานครั้งนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ให้ความร่วมมืองานครั้งนี้คงไม่เกิดขึ้นเราสองคนก็คงอาจจะขาดกำลังใจนะคะ
ครับ ขอบคุณโค้กโคลาเป๊ปซี่มิรินดาแฟนต้า
เอมาไม่ได้ร่วมรายการ
ไม่ได้สนับสนุนเลยซื้อกินเองหมด
ขอบคุณมากที่แขวงแขวง A B C D นะคะขอบคุณมากค่ะที่ร่วมมือแล้วก็ทุกคนก็สร้างสีสันและเสียงเฮฮา
ครับ
ปีหน้ามีอีกเราก็จะจัดอีกไหมคะก็แต่ว่าค่ำคืนนี้เราขอลา
อย่าถาม
เราขอลาท่านพี่น้อง happy ไปก่อนนะคะแล้วเราจะเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปเก็บสัมภาระนะครับเพราะรอรอรออยู่
มันรออยู่แล้วตอนนี้
โอเคพี่น้องก็ได้รับความสนุกสนานบันเทิงจาก
ข้าวต่อได้นะพี่น้อง
พรุ่งนี้เราจะตื่นเก้าโมงตอนแรกเราก็จะตื่นแปดโมงเพราะว่าวันนี้แล้วก็เวลาร่วมเลยให้พี่น้องนอนเต็มที่เลยแต่ว่าต้องตื่นเก้าโมงนอนให้เต็มที่
นี่จะตื่นเก้าโมง
เราจะมาทานเราจะมาทานอาหารเช้าพอ
นะแต่ว่าแบบมันจะกินแบบ มันกินอะไรมันก็อร่อย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปชายทะเลนะคะ
เออพอเข้าไปคือ เห็นอะไรหมดเลย
นี่สองข้างทางนะมีต้นมะพร้าวสวยมากเลยนะคะ
กินอ่ะ
เห็นไหม
นี่ทุกคนกำลังเดินตามกันมา
พูดดูดูดูยิ่ง
แดดร้อนไม่เป็นไรเราอยู่ใต้
ฟ้าสีครามสดใส
พี่ไทยอ่ะ
พี่ไทยอยู่ไหนเนี่ยขอยืมผ้าหน่อยนะฟ้าใสหัวใจชื่นบานเนี่ย
แล้วก็อะไรอีกนะ
มองเห็นเรือใบ
มองมองเห็นเรือใบนะแล้วก็
ฟ้าใส
มองเห็นเรือใบแล้วก็
กดกดอันเบิร์ด
เรือใบ
เออเห็นเรือใบ
อันเบิร์ดอันเบิร์ดมานี่มากลุ่มนี้เลย
อะไรอะไรแล้วก็ฟ้าแล้วก็อะไรฟ้าใส ฟ้าสีครามสดใสสองสองรอบนะสองรอบมาไหนมองเห็นเรือใบ มองเห็นมองเห็นเรือใบ แล้วก็
หัวหน้าด้วยนะ
เดินอยู่ในทะเลเหมือนเดิม อย่างนี้แหละ นี่ก็หาแล้ว โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ และในทะเล ทะเลแล้วก็ปูใช่ไหม
หางาม
ไม่ต้องแล้วพอแล้ว หาดหาดหาดไทรงาม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง หาดหาด งามโอ้ทะเลแสนงามแล้วก็
ความสดใส
ฟ้าสีครามสดเออ
มองเห็นเรือใบจบเลย
เออมองเห็นเรือใบ
จบเลย
แล่นอยู่ในทะเลก็จบแค่นั้นแล่นอยู่ในทะเลเออมองเห็นเรือใบ
คุณไม่ถึงทะเลสักที
แล่นอยู่ในทะเลแค่ได้จบท่อนเดียวเออเออมองเห็นเรือใบแล่นอยู่ในทะเลจบเลย ต้องร้องเพลงอะไรยังไม่ได้เลยนะ โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส
อย่าไปค้นหากันนะครับ
อย่างนี้ดีกว่า
พี่น้องไม่ต้องกลัวเลอะนะ เพราะว่ามาทะเลไม่ต้องกลัวเลอะนะสามารถนั่งได้เลยทราย
ไม่มีโคลนไม่มีโคลน
อ่านั่งได้ทรายได้เลย
มีแต่ทราย
อ่าเดี๋ยวขอ ไปตามหาคนที่จระเข้
ฟังฟังฟังเลยเอาใช้กันครับ โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ และเห็นในทะเล
ไม่มีน้ำมันแล้ว
มีเวอร์ชันแบบเวอร์ชัน
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
เร็ว
นะคะไอ้สามศูนย์ศูนย์สามนะคะ
โอเค
อยู่ท่ามกลาง
อ่านะคะ
สามใช่ไหม
อ่าเก่งมากเลยเก่งมากเลยนะคะ
ศูนย์สามสามศูนย์
ที่นี่ก็คือออฟฟิศนะคะ บุคคลที่น่าสงสัยก็คือนายเอาการเอางาน คนนี้เป็นคนยังไง พี่น้องต้องทำกิจกรรมหนึ่งอันก็คือ จะต้องตอบคำถามต่อไปนี้ ซึ่งเป็นความรู้รอบตัว และพี่น้องต้องจำ keyword ให้ได้
ทีละคนนะครับ
ทีละคนนะยืนขึ้นนะคะ
ใครตอบไม่ได้บอกว่า
ผ่าน
เชียงรายเชียงราย
ผ่านอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
พัทลุง
จะเป็นคำถามผู้ตัวนะคะ
ถ้าถ้าตอบผิดก็คนต่อไป
อ่ายืนยืนไหมยืนไหมยืนไหม
ยืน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 
อ่า ถ้าตอบไม่ได้ส่งให้คนต่อไปเลยนะ เออ เอาเลยยังเอายังนะ เอาเลยนะ
เริ่มจากน้อยครับ
อ่าเริ่มจากน้อยก่อนนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่จังหวัดใด แม่ฮ่องสอน น่าน เชียงราย หนองคาย
หนองคาย
ผิด
หนองคาย
อ่า ถูก ข้อสอง เมืองใดของสหรัฐอเมริกาที่ได้ชื่อว่าเมืองบาป มีลาสเวกัส ลอสแองเจลิส
รัฐเลยครับ
นิวยอร์ก ชิคาโก ถูกต้อง อันนี้ดีนะ ภาคใต้มีจังหวัดใดไม่ติดทะเล มียะลา พัทลุงตรัง
ยะลา
ปัตตานี
ยะลา
ยะลา
ผิด
นี่
ยะลาก็ถูกใช่ไหม
ถูกถูกถูกพัทลุง
ยะลายะลาถูกแล้ว
พัทลุง พัทลุง